ใกล้ถึงหนองบัวแดงแล้วครับ จอดพักรถจักคราวนะครับ บัดนี้มาเห็นรถหกล้อน้อยคันนี้เนาะครับ เอ๊ะ เพิ่นอยู่ทางใต้ เพิ่นใช้เวลาขึ้นมาเทิงเขาจักนาทีเนาะครับ อันนี้ก็เส้นทางจากหนองบัวแดงไปชัยภูมิเนาะครับ อันนี้ถ่ายตัวอำเภอหนองบัวแดง แล้วก็ขี่มาเรื่อยๆ ก็ที่เป็นบ้านนากันหักนะครับ มันจะเป็นทางตรงดีหลายครับพี่น้อง ขี่ขึ้นมาเทิงเขาเลย ลาดยางก็ถือว่าดีครับ สภาพถนนก็ยังดีอยู่นะครับ นี่เห็นหกล้อน้อยมาแล้วครับ หกล้อน้อยมาแล้ว พี่น้องสังเกตหกล้อน้อยคันนี้นะครับ ว่าที่ใช้เวลาขึ้นเขามาจักนาทีเนาะครับ เดี๋ยวผมที่จับเวลาให้เบิ่ง จากจุดนี้ขึ้นมาเนาะ ถนนลาดยางจะขี่วนไต่เขาขึ้นมาทางทิศตะวันตกนะครับ พู้นย้อนขึ้นไปพุ้นทางทิศตะวันตกครับ แล้วถนนก็ที่โค้งขึ้นมาหาหม่องที่เฮายืนอยู่เนี่ยครับ หม่องเฮายืนอยู่ก็เป็นจุดชมวิววัดผาเกิ้งนะครับ นี่ขึ้นมาฮอดแล้ว ก็ใช้เวลาไป 5 ถึง 6 นาทีนี่แหละครับพี่น้อง จากจุดนั้นขึ้นมาก็ใช้เวลา 5 ถึง 6 นาที โดยประมาณเนาะครับ